สวัสดีครับ วันนี้อาซาก็พามาเที่ยวศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ตั้งอยู่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แต่วันที่มาเนี่ยศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ กำลังซ่อมปรับปรุงนะครับ เลยไม่ได้เข้าไปข้างใน ก็เก็บบรรยากาศของ สถานที่มาให้ดูก่อนนะครับ ดูคลิปแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ ให้กับช่องอาซาพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ อุทยานสวรรค์เป็นพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ อยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์มีผู้นิยมไปพักผ่อนหย่อนใจกันมาก มีพื้นที่ สามร้อยสิบสี่ ไร่ใจกลางเมือง โดยอุทยานสวรรค์ มีชื่อเดิมว่าหนองสมบูรณ์ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีถนนวงแหวนสองชั้น ทั้งรอบนอกและรอบใน และมีเกาะกลางมีพื้นที่จำนวน สี่ ไร่ มีสวนหย่อมสวนสาธารณะน้ำพุ เวทีกลางแจ้ง นักท่องเที่ยวสามารถเดินมาพักผ่อนหย่อนใจที่อุทยานสวรรค์ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ในเขตเทศบาลและใจกลางเมือง สามารถมาถ่ายรูปให้อาหารปลา ออกกำลังกายได้ ฟังคลิปเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมกดช่องขวามือนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้คอมเมนต์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ